ขึ้นเกมนะครับ เปลี่ยนนะครับจาก สาม หนึ่ง หก มาเป็น สาม สอง แล้วนะครับ มี สาม หนึ่ง บ้างไหมมี ต้องบอกว่ามีนะไม่ใช่ไม่มีเลย จังหวะ สาม หนึ่ง มี และจังหวะ สาม หนึ่ง เนี่ยผมเห็นแล้วผมเสียวทุกที แล้วก็เสียวจริงๆ เพราะขึ้นยาก ใช้ผู้เล่นแค่สามเออใช้ผู้เล่นแค่สี่คนนะในแดนต่ำ ไม่รวมผู้รักษาประตูนะครับใช้ผู้เล่นแค่สี่คนในแดนต่ำขึ้นยาก ใช้ห้าคนยังแน่นเลยเดี๋ยวผมจะเอารูปให้ดูตรงเนี้ยนะครับเรา overload อยู่ห้าต่อสี่เนาะ นะครับก็คือเราใช้ผู้เล่นห้าคนในแดนต่ำนะหลังครึ่งสนาม แต่ว่าทางเซาแธมป์ตันเนี่ยนะครับเปิดเกมมาเนี่ยเขายืนด้านบนสี่คนโอเค ห้า สี่ แบบนี้เราก็พอส่งบอลกันได้ แต่พอเขาเริ่มบีบสูงขึ้นสูงขึ้นปุ๊บเนี่ยพอมันเริ่มเป็น ห้า ห้า แมนยูส่งยากครับคืนหลังขึ้นเกมลำบากนะครับแล้วก็พอเวลาเสียบอลนะครับลักษณะผมดูก่อนเริ่มต้นนะครับนะ shape นะเวลาเรามีบอลหรือว่า in possession นะครับตอนมีบอล นะครับในเฟสหนึ่งก็คือการขึ้นเกมเราขึ้นกี่คนเฟสสองนะครับเราเราใช้กี่คนตรงกลางนะครับนะแล้วบอลขึ้นเฟสสามได้เร็วช้าแค่ไหน ยอมรับเลยว่าเฟสหนึ่งถึงใช้ สาม สอง นะครับก็ยังขึ้นได้ช้านะเพราะว่าเขาก็เอา ห้า คนมาชนเหมือนกันเฟสสองพลิกได้ยากนะครับเพราะโดนเข้าเร็วนะครับตรงกลางบรูโน่นะครับเมนูเนี่ยโดนเข้าตลอดนะครับแล้วก็อีริกเซนเนี่ยมีเวลากับบอล มีเป็นคนเดียวที่มีเวลากับบอลเยอะนะครับอีริกเซนเพราะว่า drop ลงมาเก่ง drop ลงมาหาพื้นที่ว่างเก่งแล้วก็แต่ได้ทำได้แค่สเปรย์บอลทำได้แค่สเปรย์บอลเปลี่ยนตัวไปคืนไปนะครับจะไปดาโลจะไปเอ่อลิชาจะไปเดลิกหรือว่าจะข้ามไปทางมาซาอุยเนี่ยนะครับประมาณนั้นนะ ยังยังผ่านเป็นบอลขึ้นหน้าไม่ได้นะครับพอเราเสียบอลนะครับ out of possession หรือตอนที่ไม่ได้ครองบอล shape เราเป็นยังไง shape จะเป็น สี่ สอง นะครับด้านหน้านะครับแต่วันนี้ที่ผมชอบนะผมชอบมากกว่านัดกันก่อน สี่ สอง ของ แมนยูไนเต็ดวันนี้เราเล่น narrow ขึ้นเราเล่นแคบขึ้นครับ จุดสำคัญเลยสำหรับผมผมว่าบอลมันทะลวงตรงกลางได้ช้าลงได้ยากขึ้นนะครับแตกต่างจากนัดที่เจอกับลิเวอร์พูลมากนัดที่เจอกับลิเวอร์พูลเนี่ยเขาแทงเราตรงกลางเลยนะครับเพราะว่าเซิร์กซีเอยแรชฟอร์ดเอยอะไรเนี่ยครับหรือบรูโน่หรืออามัดเนี่ยยืนกว้างกันไปนิดนึงพอยืนกว้างเนี่ยเขาจ่ายบอลผ่านระหว่างผู้เล่นเราอ่ะได้ง่ายนะครับแล้วด้านหลังเนี่ยนะครับนะวันนี้ที่ผมห่วงก็คือว่าอีริกเซนจะเอาอยู่หมดไหม รับรุกเป็นยังไงใครจะเป็นคนยืนต่ำกว่าใครจะยืนสูงกว่าแบบนี้กลายเป็นว่าสลับกันนัดนี้ไม่ได้มีผมบอกเลยว่านัดนี้สำหรับผมไม่ได้มีมิดฟิลด์ตัวรับธรรมชาติและไม่ได้มีใครเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับตามตำแหน่งนะครับก็คือจะสลับกันนะครับบางทีอีริกเซนขึ้นสูงเติมไปนะครับเมนูยืนต่ำห้อยอยู่คนเดียวบางทีเมนูพลิกขึ้นสูงทางอีริกเซนวนลงมาต่ำแบบนี้นะครับซึ่งก็ทั้งหมดทั้งมวลมันก็เป็น จะเรียกว่ามันก็เป็นการปรับตัวนะครับลักษณะการแก้ไขแต่อีริกเซนเนี่ยมาแผลงฤทธิ์เอาหลังจาก หนึ่งศูนย์ นะครับมาแผลงฤทธิ์เอาจากหลังจาก หนึ่งศูนย์ เพราะว่าผมรู้สึกอีริกเซนคุมดีขึ้นเยอะจ่ายบอลขึ้นหน้าได้ดีขึ้นมากบอลเคลื่อนที่ดีเมื่อมีอีริกเซนตามจุดแข็งของเจ้าตัวเลยนะครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะยังมีเสียวๆบ้างเวลาจังหวะที่โดนบุกมาอารมณ์อย่างนั้นนะครับแต่จุดสำคัญสำหรับผมเกมนี้หลังจากที่เราได้เห็นว่า ตอนนี้ภาพนี้คือตอนที่ทีมไม่มีบอลเนี่ยยืน shape แบบไหนนะครับ อันที่หนึ่งเอ่อเราต้องบอกว่า สี่สอง ที่ยืน narrow ขึ้นแคบขึ้นกับอันอันดับที่สองก็คือว่าเราเล่น mid block กันมากขึ้น เราไม่ได้เล่เราไม่ได้ไล่ high press นะครับมีบ้างนะไล่ high press ไป แต่เราลงมา mid block เร็วนะครับ อันเนี้ยใครที่รู้สึกว่าเล่นแบบเนี้ยดีกว่าเล่นแบบ high press ยาวๆนะครับ พิมพ์ เจ็ด มาหน่อย ผมอะรู้สึกว่าแบบเนี้ยผมชอบมากกว่า เวลาออกมานอกบ้าน เวลาต้องเล่นเกมแบบที่เราฟอร์มอาจจะไม่ดีผลการแข่งขันที่นัดที่ผ่านมาเพิ่งจะแพ้อะไรอย่างเงี้ย ผมอยากให้เล่น mid block แบบเนี้ยเพราะ shape มันแน่นกว่านะครับลูกนี้จะให้เห็นก่อนนะครับว่าแมนยูเนี่ยขึ้น สามสอง แต่ลูกนี้นะครับก็จะเป็นช็อตที่เขาบีบ press ขึ้นมาละ จะเป็น ห้าต่อห้า นะครับเห็นไหมพอมันพอมันแบบ วัน วี วัน แบบนี้ปุ๊บแล้วเนี่ยตอนนี้ครับเราขึ้นได้ยากขึ้น อ่าเราขึ้นได้ยากขึ้นครับ ไม่ใช่ว่า สามสอง แล้วจะง่ายขึ้นนะ เราเจอเราเจอ man mark ด้านบนแบบนี้นะครับ เราเจอแดน mark man mark ใน phase หนึ่งหรือว่าแดนแรกแบบนี้นะครับ ก็ขึ้นยากเหมือนกัน แล้วสังเกตว่าด้านล่างนะครับ ยังไม่มีใครที่เข้ามาช่วยนะครับ ด้านด้านข้างของทางลิชาเนี่ยอย่างนี้นะ ส่วนการขึ้น สามหนึ่ง มีให้เห็นไหมมีให้เห็นบ้าง เป็นบางจังหวะไปนะครับ มีให้เห็นบ้าง จากการที่ตัวด้านบนของเขาก็เอามาแค่ สี่ คนเนี่ย เราก็ใช้ สี่ คนชนเหมือนกัน โดยที่โอนาน่าเป็นตัวรองนะครับ ก็อย่าถามว่า ยังไม่ได้รู้สึกว่าขึ้นได้ง่ายอย่างที่อยากจะเห็น แต่ก็ยังเข้าใจได้อยู่นะ ตอนนี้ยังเข้าใจได้อยู่นะ ยังค่อยๆดูไปก่อนนะครับ ส่วนจังหวะการจังหวะไหนที่บอลเทนฮากมันจะไอ้ที่ สามหนึ่ง มันจะมีประโยชน์ สามหนึ่ง จะมีประโยชน์ก็คือว่าไอ้ตัวข้างหลัง สี่ คนเนี่ยงานหนักนะ ตอนขึ้นเกมงานหนักและเสี่ยงพอสมควร แต่ถ้าผ่าน แต่ถ้าผ่านแดนหนึ่งไปได้ มันจะเข้าแดนสามเร็วมาก อันนี้ใครเข้าใจกฎสามนะครับ ไอ้ใช้ตัวน้อยๆแบบนี้แสดงว่าตัวข้างบนมันตัวเยอะ ถ้าเราเอาบอลไปให้ตัวเยอะๆได้เนี่ยแมนยูจะได้เปรียบ มันคือมันคือหลักการง่ายๆแค่นั้นแหละ แต่ตัวข้างล่างที่มันตัวน้อยๆเนี่ย ที่เจอประกบหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ย คุณต้องมีความสามารถสูงมากเลยนะ ที่คุณจะเอาบอลจากที่คุณแทบไม่มีตัวช่วยแต่คุณต้องพาบอลไปเองเอาชนะไปเองเนี่ยครับไม่มีไม่มีโครงสร้างของเพื่อนที่ยืน support อยู่ใกล้ๆมาช่วย แล้วคุณต้องเอาบอลขึ้นไปให้ตัวบนให้ได้ เพราะบอลตัวบนไปรอเล่นเกมรุก แต่ถ้าทำได้มันจะเกิดภาพนี้เกิดขึ้นนะครับมันจะเปิดเกิดภาพแบบนี้เกิดขึ้นคือ บอลด้านบนมันจะเป็นบอลที่ วัน วี วัน ครับ ถ้าเราไม่ได้เอาตัวลงไปช่วยข้างล่างอ่ะบอลเทนฮากที่มันจะ overload คือบอลด้านบนเขาอยากได้ วัน วี วัน หรืออยากได้ overload ด้านบนคือ ห้าต่อสี่ ห้าต่อสี่ ให้เร็ว นะห้าต่อสี่ ให้เร็วเนี่ยคือเป็นสิ่งที่ผมว่าทำไมเขาถึงใช้ สามหนึ่งหก นะครับเพราะว่า สามหนึ่ง ข้างหลังมันแค่สี่ถูกไหมครับแล้วหกคนนะอยู่ข้างบนแต่หนึ่งคนจะห้อยล่างและห้าคนจะอยู่ในลาย นะครับเรียกว่าเป็น สามหนึ่งหนึ่งห้า ก็ได้ในในภาพที่มันที่มันเป็นจริงนะสามสองห้าแต่เขาแตกเป็น สามหนึ่ง แล้วก็หนึ่งตัวรุกแล้วก็ห้า ห้าแบบยืนขึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือมันเสี่ยงแหละแต่ถามว่าลายเกมรุกของเราเนี่ยนะครับมันจะกลายเป็นลาย วัน วี วัน แบบนี้แล้วผู้เล่นทุกคนสามารถมีพื้นที่ในการรับบอลได้กองหลังไม่สามารถที่จะ ออกมาสกัดบอลได้ทันทีเพราะถ้าออกมาจากตำแหน่งปุ๊บเนี่ยมีโอกาสโดนสอด โดนสอดแล้วเกิดพื้นที่ว่างคือเขาไม่กล้าที่จะเปิดพื้นที่ว่างข้างหลังอ่ะเขาจะเลี้ยงลายประคองกลับไปเรื่อยๆแล้วแมนยูจะได้ขึ้นไปข้างบนและสามต้องใช้จังหวะในลักษณะแบบนี้ทำให้มีประสิทธิภาพ นะทำให้มีประสิทธิภาพให้ได้คือคุณ วัน วี วัน แบบนี้แล้ว ใครเห็นภาพนี้แล้วเข้าใจกด สาม อีกทีนะครับ และรูปแบบที่ผมชอบที่สุดในการเล่นของทางการมีเซิร์กซีอยู่ในสนามเนี่ยนะครับ มันจะเป็นฟุตบอลที่มัน connect กันจากตำแหน่งที่เซิร์กซี drop ต่ำลงมา overload ในตำแหน่งพื้นที่ประมาณตรงนี้ นะประมาณตรงนี้ ซึ่งถ้าถามว่าเออเขามาช่วยเนี่ยครับเขามาช่วยมาสวาวีเขามาช่วยอามัดเขามาช่วยบรูโน่ที่เทออกมาอยู่ทางฝั่ง unit ทางฝั่งขวา นะมันจะมีอามัดใช่ไหมครับมันจะมีเซิร์กซีมีบรูโน่นะครับมีเมนูข้างหลังนะครับแล้วก็จะมีดาเอ่อทางมาซาอุยเนาะ unit ตรงเนี้ยกลุ่มเนี้ยนะครับก็จะสลับกันนะครับจังหวะการเล่นบางคน drop ขึ้นไปคอยชุดขึ้นเกมอีกคนนึง drop ต่ำแต่คนที่ drop ออกมาแล้วมันมันลากตัวผู้เล่นมาประกบเขาได้เยอะอย่างที่เมื่อกี้ใครบอกนะครับคือการดึงตัวประกบออกมา การทำให้แผนเกมรับของทางซาแธมป์ตันนั้นต้องเปลี่ยน shape ไปคือเซิร์กซี นะคือเซิร์กซีเพราะฉะนั้นเนี่ยเซิร์กซีเนี่ยก็ในรูปเลขหนึ่งนั่นคือจุดที่มันเริ่มต้นนะครับสอง สาม สี่มันถึงเอ้ยสอง สาม สี่หายไปไหนวะสอง สาม ห้านะครับในรูปนี้ตัวเลขสี่หายไป นะครับสอง สาม ห้าเนี่ยมันเลยขึ้นไปได้นะเปิดพื้นที่มันเปิดโล่งเลยนะครับแบบเนี้ยนะครับการ drop ลงไปนะครับ drop เนี่ยเขาไม่ได้ drop ลงไปจ่ายเดี๋ยวเขา drop ลงไปรับบอลนะครับเขา drop ลงไปรับบอลจากบรูโน่และเขาป้ายต่อออกไปให้ทางทางอามัดดิอาโลดิอาโลเนี่ยอามัดเนี่ยครับได้บอลก็กระชากขึ้นไปบรูโน่จ่ายบอลให้เซิร์กซีบรูโน่ก็ทำตัวเป็น third man running นะก็คือเป็นตัวที่สามบรูโน่จ่ายให้เซิร์กซีเซิร์กซีเล่นกับอามัดใช่ไหม เซิร์กซีคือ first first player อามัดคือ second ถูกไหมครับ แต่บรูโน่เป็น third man ก็ทำหน้าที่ third man running ก็คือตัววิ่งตัวที่ สาม สอดขึ้นไป นะครับแล้วพอ เซิร์กซีอามัดแล้วเดี๋ยวจะกลับมาเลขสามนะครับก็คือมาที่มันก็ควรจะมาที่บรูโน่ถูกไหมครับ ถ้าเป็นไปตามแผน แต่อามัดเนี่ยก็จะเป็นสไตล์ที่ได้บอลเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะพยายามที่จะจี้ก่อน พยายามที่จะเอาชนะก่อนนะครับบางครั้งก็จับปุ๊บแล้วก็แทงต่อเลยสวยๆให้บรูโน่ก็มีหลายครั้งนะครับแต่บางลูกก็จะดึงไว้ก่อนเพื่อหลอกล่อ แล้วก็บางทีก็ใช้บรูโน่เป็นตัวหลอก ใช้บรูโน่เป็น decoy นะครับตัววิ่งหลอกแล้วตัวเองก็กระชากตัดเข้ามาด้านใน เพื่อจะมาเปิดเท้าซ้ายตัวเองเนี่ยให้เป็นมุมกว้างในการปั่นนะครับสไตล์ของทางอามัดดิอาโลเขานะครับก็ น่าจะเป็นอารมณ์แบบเป็นเป็นประโยชน์แล้วกัน ผมเรียกว่าให้พยายามดูตำแหน่งของทางเซิร์กซีอย่าไปดูคมไม่คมอย่างเดียว ให้ดูว่าเขามีประโยชน์กับการ build up เขา connect play connect play แปลว่าการต่อการเล่นนะครับระหว่างด้านหลังกับด้านด้านหลังกับแดนบนสุดของเขาเนี่ยได้ดีกี่ครั้ง นะครับเอออันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับนะ ต่อมานะครับนะผมก็ต้องชมไปด้วยนะว่าวันนี้แรชฟอร์ดนะครับเล่นกับดาโลเนี่ยก็เริ่มที่จะจ่ายบอล ให้กับทางแบ็กในการ overlap ขึ้นมาเหมือนกันนะ นะครับลูกนี้นะครับแรชฟอร์ดดึงไว้ดีแล้วปล่อยบอลต่อไปที่ดาโลเนี่ยเอ่อผมว่าทาง ซาแธมป์ตันเนี่ยน่าจะเดาเหมือนกันหมดเลยว่ามึงไม่จ่ายแน่อะไรอย่างเงี้ยไม่มีใครตามเลยนะครับดาโลอ้อมหลังไป overlap ไปเนี่ยแรชฟอร์ดปล่อยไปแบบโล่งๆแต่ดาโลเปิดไม่ผ่านเองเสียดาย นะครับเนี่ยแรชฟอร์ดแทงสีเขียวไปดาโลเติมสีขาวขึ้นมาเนี่ยเขาปล่อยบอลนะเขาปล่อยบอลดีด้วยจังหวะนี้นะครับแต่บอลจากด้านข้างเข้าไปเนี่ยครับนะตำแหน่งตัวชาร์จนะครับที่อยู่ด้านบนสุดนะครับอย่างบรูโน่หรือว่าอย่างเซิร์กซีที่อยู่เสาไกลเนี่ยกับทางอามัดเนี่ยนะครับที่คุมเสาไกลอยู่ตรงกลางมันก็จะเสียดายขาดขาดตรงกลางไปนิดนึงแต่แต่เปิดไม่ผ่านนะเปิดไม่ผ่านนะแต่รูปแบบเนี่ยก็โอเคนะครับรูปแบบก็เริ่ม connect กันมากขึ้น นะครับผมชอบเรื่องนึงเกี่ยวกับอามัดดิอาโร่อ่ะผมรู้สึกว่าเขาอ่ะ เป็นคนที่ถ้าสมมติว่าจังหวะไหนที่เพื่อนทำทางมาดีมากๆแล้วอ่ะเขาจ่ายเนี่ยเขาจ่ายเหมือน playmaker ผมเลยเรียกตำแหน่งเขาว่าเป็นเขาเป็น wide playmaker พอเวลามีเพื่อนที่ไปตำแหน่งดีมากๆอ่ะผมชอบลูกจ่ายของอามัดน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยทิศทางเงี้ยผมว่าเขาเป็นคนจ่ายเก่ง ในระดับหนึ่งไม่ได้จ่ายเก่งมากแต่ดีในระดับหนึ่งเราก็มาเสียจุดโทษจนได้นะจาก dribbling นะครับโหมึงเลี้ยงนะชื่อมึงมึงไม่ได้สะกดว่าแปลว่าเลี้ยงนะ แต่ว่า มึงเลี้ยงกันเก่งจังวะแบบโอ้โหแบบติดเท้าเหลือเกินแล้วดาโล่นี่ป่วนมากนะครับนะเล่นทางฝั่งซ้ายด้วยนะครับ อืมก็เลยโดนไปนะครับเนี่ยกระโดดเข้าไปเนี่ยครับเหมือนขวางขวางสกัดไว้แล้วเขาลากขามาโดนปุ๊บล้มในกรอบเขตโทษนะครับนะก็ตอนแรกนึกว่าจะแบบ นึกว่าจะเป็นนอกกรอบนะเพราะที่ผมเซฟไว้ก็ดูนอกกรอบนะแต่ผมก็แบบเออโอเคมันอาจจะมีจังหวะที่เขาแตะเท้าเข้าไปอยู่ในกรอบแล้วมั้งแล้วค่อยล้มอะไรอย่างเงี้ย นะครับแล้วดีโอนาน่า super save ไว้ให้ได้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับหลังจากที่เราไม่โดนประตูขึ้นนำเนี่ยครับโหแมนยูครับเล่นและดูเซิร์กซีครับเล่นแบบชิ่งหนึ่งสองกับแรชฟอร์ดอยู่สองคนน่ะ เนี่ย ถ้าแรชฟอร์ดอ่ะเห็นป่ะ คือถ้าแรชฟอร์ดมีกองหน้าที่แบบ support เขาอ่ะ มันก็จะเล่นอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะอย่างจังหวะแบบเนี้ยแรชฟอร์ดเขาไม่ได้จะไม่ได้จะดื้อแบบไม่ได้จะดื้อไปอย่างเดียวนะ มันจะเป็นจังหวะที่เขาแบบรอ play ครับแล้วดูว่าจังหวะไหนเล่นยังไงได้คือถ้าไปไม่ได้เขาจะพยายามส่งแล้วไปวิ่งไปหาช่อง คืออย่างเงี้ยครับแรชฟอร์ดเขาเหมาะกับการรับบอลแล้วพุ่งรับบอลแล้วพุ่งอ่ะไม่ใช่เขาเลี้ยงเลี้ยงไปคนเดียวนะครับเนี่ยแรชฟอร์ดวนมาทางซ้ายเห็นไหมถ้ามีคนปั้นแล้วปล่อยบอลต่อมาให้แรชฟอร์ดพุ่งเข้ากรอบเขตโทษผมว่าแรชฟอร์ดจะกลายเป็นคนที่จบสกอร์ได้เยอะอีกรอบหนึ่ง นะครับวันนี้ไม่ได้ถือว่าแก้เกมดีครับผมว่าวันนี้แมนยูไนเต็ดเหมือนแก้เกมตามตัวเจ็บ แก้เกมเพื่อรักษาตัวเจ็บครับเปลี่ยนส่วนใหญ่ก็เปลี่ยนหลังนะครับ นะตามตัวเจ็บนะอีแวนแม็กควายพวกนี้นะครับนะคาเซมิโร่อูกาเต้นี่เปลี่ยนข้างหลังหมดเลยนะสี่คน นะครับ เก่งมากครับแล้วเนี่ยเห็นไหมมีตัวปั้นแรชฟอร์ดพุ่งเข้าจบนะก่อนหน้านี้นะครับแรชฟอร์ดต้องเป็นตัวปั้นให้ฮอยลุนเข้าจบ แบบนี้นะครับนะมันปรับบทบาทกัน แรชฟอร์ดก็ดูเด่นขึ้นแล้วก็ก่อนที่แรชฟอร์ดเนี่ยเริ่มมั่นใจขึ้นเรื่อยๆแล้วลูกนี้ครับมั่นใจมากครับปั่นโค้งเลยยิงนะครับแล้วดูเดลิกครับโอ้โห นะครับยืนอยู่ในลายด้วยที่สำคัญยืนอยู่ในลายด้วยนะครับดีกว่าแม็กควายตรงนี้นะครับแม็กควายชอบยืนแบบเหม่อ แล้วจะกลายเป็นล้ำหน้านะครับ นะครับตรงนี้ยืนอยู่ในลายด้วยนะครับแล้วก็ไม่ได้มีส่วนไม่ได้มีไปบังโกอะไรยืนห่างโกมากด้วยนะครับแล้วก็ทำตัวเอียงหลบฟึบนึงแล้วก็แรมสเดลก็หลงเลยนะเพราะว่าอยู่ๆไปเปิดนะครับโยกสะโพกนิดนึงไปมัวแต่ไปมองสะโพกของเดลิกอยู่นะครับ เดลิกโยกสะโพกฟึบหนึ่งปุ๊บอ้าวลูกบอลจ้านะครับโค้งเข้าประตูชนเสาชนโคนเสาเข้าประตูไปเลย หลังจาก สองศูนย์ แล้วเราก็เล่นได้เรื่อยๆแล้วครับแล้วก็หลังจากตอนนาทีเจ็ดสิบผมก็นึกแล้วแหละว่าน่าจะประมาณมามาประมาณนาทีเจ็ดสิบนะครับทางอูกาเต้นะครับเห็นตอนที่เอ่ออีริกเซนนั้นเดินเหนื่อยๆเนี่ยผมก็รู้สึกแบบ มาเลยไหมว่านาทีหกสิบห้าอะไรเงี้ยรออีกสิบนาทีอีกห้านาทีไม่ไหวกลัวอีริกเซนจะพลาดไม่ใช่อะไรหรอกปรากฏว่าโอเคไม่พลาดนะครับก็เป็นเปลี่ยนทีเดียวสามตัวนะเป็นทาง แฮร์รี่แม็กควายนะครับลงมาแทนทางมาซาวีนะครับนะก็ อุยไปพักหรืออุยเจ็บหรือเปล่าไม่รู้จ้าแต่ไปพักนะ save ก่อนนะครับแล้วเอาลิชาไปเล่นแบ็กซ้าย ลิชาเล่นแบ็กซ้ายดาโลขยับไปเป็นแบ็กขวาแทนนะครับแล้วก็ให้ทางเซนเตอร์เนี่ยเป็นทางแฮร์รี่แม็กควายยืนคู่กับทางมัตไทเดลิกนะครับแล้วก็ทางอูกาเต้ลงมาแทนอีริกเซนนะยืนคู่กับเมนูนะครับนะแล้วก็กานาโชครับลงมานะครับแทนแรชฟอร์ดนะครับซึ่งก็วันนี้ยิงหนึ่งประตูนะครับยอดเยี่ยมใช่ป่ะนะครับ ใช่ไหมใช่ไหม อ่าใช่แรชฟอร์ดนะครับนาทีเจ็ดสิบสามนะครับเนี่ยก็เขาเรียกว่า เออแต่แฮร์รี่ไม่น่าไปเสียจุดไปเสียใบเหลืองลูกนั้นนะไม่ละเอียดนะแฮร์รี่แม็กควายนะครับแต่ว่าโอเคยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็โชคดีไปจนสุดท้ายนะครับเนี่ยอ่ะจุดเปลี่ยนอีกรอบหนึ่งนะครับมานาทีเจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้าประมาณนั้นนะประมาณประมาณหกนาทีหลังจากนั้นนะครับ ก็ เออเขาเรียกว่าอะไร ทางแจ็คสตีเฟนส์นะครับก็โดนใบแดงไปนะครับจากการเข้าแบบน่าเกลียดมากนะผมบอกเลยนะถ้าโดนเต็มๆนี่แม่งเจ็บยาวได้เลยนะครับแย่มากควรจะควักใบแดงสักสิบใบพร้อมกันต่อเนื่องอ่ะแดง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 อย่างเงี้ย <laughs> แบบ แบบออกไปแบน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 อย่างเงี้ยแม่งเอาสักสิบห้านัดไอเวน นะครับยกเขาสูงใช่นะครับน่ากลัวมากนะครับเข้าแล้วแบบโหไม่มีเบรกเลยนะครับนะพุ่งเข้ามาแบบแม่งดีเนี่ยน้องหลบเข่าทัน นะครับ ก็จนสุดท้ายก็มาได้ทางประตูนะของการจ่ายบอลที่สุดยอดนะครับของทางคาซิมิโร่นะแทงทะลวงเข้ามานะครับแล้วก็ แล้วก็เอ่อ ได้ประตูปิดท้ายนะครับเป็นลูกที่สามไปนะครับนะ ฉลองเลยแล้วกันนะครับก็ สามศูนย์ นะแล้วก็มาเชียร์ทีมให้กำลังใจทีมกันนะครับนะก็อย่าลืมนะสนับสนุนทางเสื้อนะครับของทางช่องนะครับฟุตบอลจีเนียสได้นะครับนะในลิงก์นี้นะครับตอนนี้นะครับสั่งได้เลยนะครับเป็น pre-order หมดแล้วหมดเลยนะครับไม่ทำเพิ่มนะครับนี่บอกก่อนนะครับคนที่คนที่ถามมาคนที่สั่งล็อตแรกไปได้ของแล้วนะครับส่งของไปแล้วนะนะไม่ต้องห่วงนะครับส่วนคนที่ยังไม่ได้สั่งก็ยังไงรีบหน่อยนะครับเพราะว่าผมก็คงจะไม่ได้เปิดให้เขาเรียกว่า ไม่ได้เปิดให้ให้สั่งตลอดนะครับเวลาตอนที่หมดเสร็จปุ๊บแล้วก็จะชอบส่งถามมานะครับว่าสั่งที่ไหนครับนู่นนี่นะ นะครับสั่งในแอปแดงแอปฟ้าได้เลยนะครับอืม